อ่ะก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GHM Gamer นะฮะ วันนี้เรามาอยู่เกมใหม่ใน Steam นะครับ ชื่อว่า Rogue Company นะฮะที่จริงมันก็ไม่ใหม่หรอกมันลงเมื่อปี 2020 ปีที่แล้วนะครับ มันลงใน Epic Store นะครับ Epic Store แหละไม่ใช่ Apex Store อะไรของกูเนี่ย ลงใน Epic Store นะฮะให้เล่นให้ซื้อนะครับ แต่ตอนนี้มันให้โหลดเล่นฟรีใน Steam นะครับ เปิดวันที่ 20 แต่ตอนนี้วันที่ 22 แล้วผมเพิ่งได้เล่นนะครับ ผมเวล 2 ผมเพิ่งฝึกเสร็จเล่น tutorial เสร็จผมก็มาลองเล่นเลยนะฮะเดี๋ยวผมมา preview นะครับ หรือว่าให้ดูคร่าวๆก่อนว่าเกมมันเป็นแบบไหนบ้างเท่าที่ผมดูนะฮะมันคล้ายๆยังไงอะเหมือน Valorant ปะคล้ายๆ Valorant ผสม Apex รวมๆกันอะตัวละครจะมี skill นะฮะแต่เป็นแบบ third person นะครับเหมือน Valorant แหละ แต่เป็นแบบมี deathmatch นะครับไม่ใช่วางระเบิดอาจจะมี bomb หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็มี Battle Pass ทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะมี Battle Pass เติมเงินเกมทั่วไปเป็นเกมฟรีนะฮะลืมบอก ไม่กินสเปคเลยนะฮะโหลดได้เลย 16 GB นะครับแล้วก็มีตัวละครนะครับมี Rogue นะครับ Rogue นี่น่าจะชื่อเหมือนแชมเปี้ยนนะครับ มีนู่นมีนี่นะครับ มีอีวีผมฝึกโลนี้นะโลนี้นี่ผมชอบนะครับค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับ แล้วก็มีตัวใหม่นะครับ ใหม่ๆเข้ามา VY แล้วก็ NV NV เดลลาร์เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีตัวอะไรน่าซื้อบ้างเอ้ยตัวนี้น่าซื้อว่ะ เท่นะเหมือน Watch Dog อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีโปรไฟล์ แล้วก็มี shop นะครับ เป็นค่าย e n l a t นะครับ ค่าย เอ้ย ค่าย e n l a t อะไรวะ ค่าย Hi-Rez Studio นะครับ เฮ้ย นี่มันสตรีมเมอร์นี่หว่าด็อกเตอร์อะไรสักอย่างผมลืมไปละชื่อแก ผมลืมไปแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่จริงเขาไม่ได้เรียกด็อกเตอร์มีฉายาของแกอยู่ผมลืมไปละลุงหนวดอะไรสักอย่างอะคนไทยเขาเรียกกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะจะมี shop แล้วก็มีอะไรต่างๆนานาให้เลือกซื้อนะ เป็นค่ายที่ทำเกม Paladins นะครับ ลืมบอกไปว่าเป็น Hi-Rez บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าเป็น Hi-Rez นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามี friend อะไร add กันบ้าง ตอนนี้มีเพื่อนเล่นอยู่นะ in lobby ใครวะ add friend ไหมลองอินไว้มาดูลองอินไว้ดูเพื่อนเราใน Steam แล้วก็มีอีเวนต์นะครับ มีให้ unlock ด้วย ใช้เงิน unlock นะครับ โอเค มี cutscene ด้วยนะ ผมว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ โอเค เอามาละไรเดอร์ สวยสวยไรเดอร์ เปิดไมค์ยังไง คุยกันได้ไหมในเกม ไม่แน่ใจนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันก่อน มันมีโหมดอะไรบ้าง Change Game Mode King of the Hill นี่นั่นจะมีกู้ระเบิดนี่นะฮะ อันนี้อะไรอะ Strike Out Respawn Mode V Team Complete Control Object อ๋อ เป็นน่าจะเป็นยึดนั่นแหละฮะ เราผมลอง King of Hill แล้วกันนะ โหมดอันแรกอะไรกัน 6 6 นี่แหละ Limit Time Rank Versus 6 6 Team Deathmatch King of Hill เอา King of Hill แล้วกัน มาลองเล่นฮะ มาดูเกมกันก่อนว่ามันจะสนุกแค่ไหนกันเชียวอะไรเดอร์ชื่อไรเดอร์ใครวะ เพื่อนผมใน Steam อะเดี๋ยวผมดู setting ก่อนนะฮะ Display โอเค ประมาณอู้ ultra หมดเลยนี่หว่า น่าจะหนุกน่าจะมันนะครับ เป็น first impression ของผมเลยนะครับ คุยกับเพื่อนยังไงวะ เปิดไมค์ยังไงผมยังงงอยู่เลย join match ละ คุยในเกม น่าจะได้ครับ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อิตาลี มันมี skill ด้วยนะทุกคน ตัวละครตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นปาระเบิดแล้ว เอ้ยปามีดแล้วมันติดระเบิดฮะตัวเรา ตัวผู้หญิงอะ โรนิน น่ารัก น้องน่ารัก ตูดสวยฮะน้องตูดสวย
King of the Hill.
Deathmatch ผมเล่นเป็นโรนินก่อนแล้วกันฮะ เริ่มแรก เฮ้ย มีคนเล่น มีแต่คนเล่นโรนินวะไม่อยากซ้ำอ่ะ เฮ้ย นี่ตัวที่ฝึกเรานะฮะ ไดมาเป็นคนรัสเซีย ดอลลาร์ intel defender อ๋อ มีตำแหน่งบอกด้วยนะฮะ ป้องกันฮะ support เซน เชี่ยโคตรจ้าบจ้าบอยู่จ้าบเอาเรื่อง เออ ตัวนี้แหละ Select Rogue เอ้ย ตัวเกือบเหมือนกันทั้งหมดเลยทุกคน เฮีย ตัวเกือบเหมือนกันหมดเลย คนจีนจะเยอะนะครับ ญี่ปุ่นก็จะเยอะหน่อยนะ เพราะมันเป็นเซิร์ฟNorth Asia นะครับ นี่ยังมี intro ได้ข่าวว่าเท่ นี่ไง โอ้โห ดาวลัด นี่เพื่อนเรานะครับ โรนิน เอเคโคตรเท่เลยว่ะ เอ้ย เกมมันได้นะ ค่ายนี้ ผมเลิกเล่นพาลาดินไปนานนะ แม่ง reset รหัส ผม
Line 'em up, knock 'em down.
โอเค โอเค ก็กระตุกนิดนึงฮะ เข้ามา โอ้ยกด E เปลี่ยนนะครับ เราไปฝึกมาเรียบร้อยละ มีระบบซื้อปืนด้วยนะเนี่ย โอ้ เหมือนเคาน์เตอร์เลย จริงๆด้วยฮะ เหมือน Valorant ผสม Apex มีโดดลงโดดล่มไปด้วยนะ feel เดียวเดียวกับ Apex เลย
Control the hill to gain points.
งั้นผมเล่นอันนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็
That'll do.
こんにちはこんにちはก็มาวะ EMP Grenade เอา EMP ไปแล้วกันฮะ ลูกหนึ่ง เอาสองลูกแล้วกันฮะ เพื่อนลงไปละ ยูฮูโอ้โห แม่งใช่ feel เดียวกันเลยฮะ Apex ผสม <laughs> Valorant <laughs> ไป let's go เกมฟรีฮะ คุณภาพดี เราเล่นปืน Assault ไปครับ ปรับ E นะครับ ปรับมุมมองได้นะครับ กด E โอเค กด Control กลิ้ง กด C นั่งฮะ กด G ปาระเบิด เฮ้ย เชี่ยหัวโผล่ เชี่ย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 
In 30 seconds.
โอ้โห เพื่อนเพื่อน เพื่อนช่วยด้วย เรียบร้อย เตากาเตาตายเลย ได้ตังค์มา500เชี่ย ผมไม่ได้ใช้ระเบิดเลย ไม่เป็นไร เอาใหม่ฮะ ผมว่าผมปรับภาพสูงเกินไปมันก็เลยแหละ
Hill control.
เออ ได้เพื่อนไรเดอร์ ไม่ใช่ไรเดอร์นี่หว่า คนจีน
Hill moving in 10 seconds.
ไรเดอร์คนไหนปะเพื่อนเรา เอา EMP ไป โอ้โห โคตรแรงเลย เพื่อนชุบ เพื่อนชุบ โอเค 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 เพื่อนบอก โอเค โอเค เราโอเค เอาดิ ซ้ำฮะ เราเก่งเรื่องซ้ำ ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนอ๋อเพื่อนมี skill heal ชุบด้วย โอ้โหยิงค่อนข้างยากนะครับ เชี่ยแม่งยิงโหดอยู่มันตายเร็วเกินอ่ะผมว่าดึงเพื่อนดึงโอ้ไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่เพื่อนชิบหาย ศัตรูนะครับ ยังซื้ออะไรไม่ได้ตังค์ไม่มี อันนี้คือตายล่าสุดหรือเปล่ารูปหัวกะโหลกนี่คืออะไร
Hill contested.
โอ้โหเพื่อนอ๋อนี่คือเพื่อนตายนั่นแหละ เชี่ยแม่งแรงอยู่นะแรงอยู่นะ
Hill moving in 30 seconds.
มันค่อนข้างที่จะมันนะระดับหนึ่งโอ้โห อยู่สักพักหนึ่งมันจะนั้นนะ มันจะฮิวนะครับ ไอเชี่ยระเบิดลงที่หลัง ชุบเพื่อนก่อน โอ้เพื่อนดาวอีกแล้ว
Hill moving in
เพื่อนดาวแล้วใครผ่อนโอ้ย ไม่น่ารอดทุกคน ระเบิดชิบหาย ผมตายเลยดีกว่า เนี่ยซื้อระเบิดได้ฮะ ซื้อระเบิดเพิ่ม เชี่ยมันค่อนข้างที่จะงงว่ะมุมมองอะโอ้โหไฟไปไม่ได้ นี่ก็ไปไม่ได้ ฝั่งเราเหมือนจะเสียบโอ้ยเชี่ยเพื่อน ฝั่งเราเหมือนจะได้เปรียบหรือเปล่า มันดูยังไงว่าได้เปรียบเสียเปรียบวะ ผมฆ่าผมช่วยไป4 assist 3มันไม่มีสกอร์บอกการตายนะฮะอันนี้
Hill moving in 30 seconds.
โอ้มันยิงแบบทะลุมาถึงนี่ได้ไงวะ ping ไม่มีบอกนะผมดูก่อน ping มีบอกปะวะมันไม่มีบอก ping อะครับแปลกเหมือนกัน นี่ไงมีตัว flank มาหลัง นี่เอาดิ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  สแกน วิ่งมาวิ่งมาก็ตายดิครับโอ้โหเก็บไป2เชี่ยโดนลุมโอ้โหเยอะจัด ตายเลยยอมตายฮะ
Last hill. Make it count.
โอ้มี reload เร็ว อ๋อไม่ skill ให้ซื้อด้วยทุกคน มันค่อนข้างที่จะมันในระดับหนึ่งครับ ระดับหนึ่งเลยทีเดียว เชี่ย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  ไหนวะเวนเอ้ย มองไม่เห็นนะอีกตัวหนึ่ง ยิงยิงยิงเพื่อนยิงโอ้โหเพื่อน มี skill ให้ up ด้วยนะเนี่ยอยาก up skill มัน up skill เพิ่มได้ปะ โอเคลูกกระสุนเพิ่มฮะ ทีมคิว โอ้โห reload อยู่ สกอร์มันไม่ขึ้นนะทุกคน ตรงไหนวะมันดูสกอร์ยังไงวะ อ๋อทางซ้ายมะ อ๋อทางซ้ายฮะ เห็นละเห็นละ มันอยู่ด้านล่างฮะฝั่งซ้าย นี่ไงจะเวลาจะหมดละเราได้แต้มนำ
Don't leave the hill.
แม่งหลบอยู่บนหลบอยู่ตรงถัง เข้าหัวไปดินัดหนึ่ง เชี่ยวมี skill อันนี้ด้วยนะเนี่ย
Never doubted you for a second.
เรียบร้อยชนะฮะรอบแรก Alpha Bravo เราทีมอัลฟานะ
Switching sides.
งงๆหน่อยรอบแรกครับโอเคเราหัดไงเราเพิ่งหัดเราเพิ่งอยู่ โอเคนี่เพิ่มความเร็วนี่เพิ่มการ regen อันนี้ remove aim sight โอเค
I love it. Control the hill to gain points.
movement speed ซูมเร็วฮะ สุดจัดมันเต้นยังไงอะเฮ้ยมันเต้นก็ได้ด้วย โอ้โห มันเอเปกบวกวาโล <laughs> ใช้ได้ใช้ได้เกมนี้มันใช้ได้มันใช้ได้เนี่ยมันไม่เบาเนี่ยเกมนี้ มันธรรมดาที่ไหน ตัวละครไม่ซ้ำกันด้วยโอ้โหโคตรเท่ผมชอบอะเกมนี้ เราปาอันนั้นได้ EMP ทำลายของได้ฮะ โอ้โหแม่งโดนมายิง
Hill moving in 30
เรียบร้อยให้มันยิงเราฮะเพื่อนเราจะได้ไม่โดนยิงตาย นี่ไงมันจะมีหลอดเวลาอยู่ฮะว่าใครยึดได้เยอะที่สุดทีมไหนยึดได้เยอะนะครับก็จะเต็มหลอดเร็วขึ้นนะครับ มีตัวแฟง แฟงกูเหรอแฟงกูเหรอฮะ
Hill moving in 10 seconds. Hill contested. Hill contested.
มาแบบงงๆเหรอฮะ
Hill contested.
มาเหรอฮะ วิ่งมาแบบงงๆก็ตายแบบงงๆดิครับวิ่งมาแบบงงๆก็ตายแบบงงๆดิครับ เชี่ยมันแฝงหลัง ได้
Contested.
ไปช่วยเพื่อนก่อนฮะ ฝั่งนู้น ซ้ำไปดิซ้ำไปดิ สแกนสแกนสแกนเห็นหมด เชี่ยเชี่ยเชี่ยจะตาย ไปรีเลือดก่อนฮะ เชี่ยโอ้โหโอ้โหดักหลัง ไม่นะยอมตายดีกว่าฮะ ไม่มีใครมาชุบ
Hill moving in 30 seconds.
นี่เอาเลือดเพิ่ม
I'm down. Hill contested.
โอ้ยเชี่ยโอ้โหมันโหดว่ะ โอ้โหปืนมันแรงปืนมันแรง อ๋อมันอัปเกรดปืนได้ป่ะฮะ มันมีแค่2ปืนลูกซองกันนี้ มันน่าจะมีปืนอื่นซื้อนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันไปฮะ
Moving in 10.
เล่นเยอะๆประสบการณ์บินสูงแล้วก็เก่งได้ไม่จำเป็นต้องแบบ ไม่จำเป็นต้องเก่งตั้งแต่เริ่ม
Hill moved.
เพื่อนฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนฮิว
Hill control.
เชี่ยเพื่อนนี่หว่า ชิบหายผมหาไม่เจออ๋อมันเป็นลวดนะเมื่อกี้ เพื่อนช่วยก่อนไอสัตว์โอ้โหไม่เห็นเพื่อนไม่เห็น เพื่อนไม่เห็นเรา บ้าบอบ้าบอนะเพื่อนไม่เห็นได้ไงเพื่อน โอ้แม่ง ไอเชี่ยมาจากไหนวะข้างบน โดนเริ่มโดนกดคืนแล้วฮะมันเป็นที่สูงอะที่ต่ำอะเราอยู่ที่ต่ำเราก็เลยเสียเปรียบ
Hill moving in 30 seconds.
มันจะสุ่มยึดใช่ไหมจุดอะ ผมเข้าใจละ จุดมันจะแบบ สุ่ม
Hill moving in 10 seconds.
EMP ไป
Last hill, make it count.
จะตายอย่าตายอะดิเจอ
Hill control. Hill contested.
ตายตาย
Hill control.
เอาสิเพื่อน มีกิ้งนี่ด้วยนี่หว่าผมลืม มาเลือดเราเต็มแล้วฮะความบลูความบลู โอ้ยเชี่ยวมันรู้ได้ไงวะผมมา เฮ้ย ได้นะเนี่ยเราอะได้นะเพิ่มความเร็วในการวิ่งครับวิ่ง อ๋อมีอันดูได้โอเคเข้าใจละ เหมือนเลยเหมือนพาลาดินอะมีซื้อสกง skill มีซื้อเกาะ เฮ้ยเชี่ยเชี่ย ใครมันบอกให้ surrender วะ surrender ทำไมวะ กด F7 เพื่อไม่ surrender นะฮะ มันจะ surrender ทำไมวะ what the fuck ตานี้เราชนะอยู่แล้วจะ surrender ทำไม ไม่ยอมแพ้หรอกนะบอกเลย
Hill contested. Sudden death.
โคตรมันโคตรมั่ว ผมว่าถ้าเกิดเป็น deathmatch น่าจะมันกว่านี้นะ น่าจะบู๊กันมันกว่านี้นะผมว่า
Vengeance is mine.
เชี่ยมันเข้าไม่ได้เลยอะ โหที่หนึ่งมันก็โหดมากนะที่หนึ่งทีมเราอะ ฆ่าไป37ตัว ชุบก่อนเพื่อนชุบก่อน เออนั่นแหละ support ที่แท้ true นี่หว่าเราอะ เรียบร้อยฮะ victory
This is the part where I ride off into the sunset.
เฮ้ยทีมแบกจีนแบกดี มันเต้นยังไงวะ <laughs> ยังไม่รู้ว่ากดปุ่มเต้นยังไงถือว่าสนุกครับเกมนี้ผมแนะนำให้โหลดเลยกินสเปคน้อยผมปรับภาพ ultra ยังได้เลยครับ โหสนุกมาก ไม่ ping ด้วยนะเพราะมันเป็นเซิร์ฟนอนละโหได้ที่4ถือว่าค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีประโยชน์กับทีมเท่าไหร่นะครับ ชุบ2ดาว7โอเค เปลี่ยนโหมดไหมเปลี่ยนโหมดไหม cancel ลองไปเล่นอีกแมตช์หนึ่งฮะเดี๋ยวก่อนนะผมเปลี่ยนโหมดก่อน change game mode เอาเป็น deathmatch แล้วกัน6-6นะครับ น่าจะมัน มีชงมี shop เนี่ยการแจ้งเตือนนะครับมันเป็นรูปอัศเจรียมันคือการแจ้งเตือนของ Paladin ด้วย มันจะ ตอนแบบตัวละครอัพเวลหรืออะไรเงี้ยจะมีแจ้งเตือนนะครับ มันดู inventory ยังไงวะ มาละเจอห้องอย่างไวยังไม่ทำอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยฮะตานี้ไอคลิปนี้ยิงอย่างเดียว เกมเปิดใหม่ ถือว่าได้ภาพสวยมัน เล่นเพลินเล่นกับเพื่อนนี่สนุกผมว่าเกมฟรีด้วยไงไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ นะแต่ก็ต้องทำใจเรื่อง Battle Pass หน่อยนะครับ เรื่อง shop อะไรเงี้ยมันต้อง เติมนะครับถึงจะอยู่รอดหมายถึงแบบเกมอะเกมจะอยู่รอดเราไม่เติมก็ได้ครับสายฟรี Assembling Team นะครับรอทีมก่อน โหลดด่านเดิมไปแล้วเหรอ อิตาลีผมว่ามันแคบมากเลยนะ map มันน่าจะมีอะไรให้เล่นแบบบนตรงบนตึกโดดขึ้นหลังคาอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบได้นะน่าจะมีตัวที่มัน movement speed ที่มันไต่กำแพงได้ จ้าบไหมครับอย่างนั้นอ่ะ ค่อนข้างที่จะจ้าบเลยถ้าเกิดผู้พัฒนา ดูคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ <laughs> มีตัว support เยอะจัดอะตอนเนี้ย ตัวเดิมแล้วกัน ดีมาไหมเออนี่ก็น่าจะสนนะครับดีมา คน Russian I'm from Russian เล่นแบบ เป็นตัวบลูเป็นตัวระเบิดเป็นตัวแทงอะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะ รอเพื่อน อีกคนหนึ่งครับ ยังไม่เลือกตัวเลย หรือว่าเขาหลุดอะไรหรือเปล่า จริงๆด้วย หลุดจริงๆด้วย Return to lobby main lobby Play 6แมตช์ win 5แมตช์ earn 3 first blood นี่เพื่อนเลเวล9นะเนี่ย แสดงว่าเพื่อนเราเวลเยอะ เนี่ยฮะเสื้อหมายตกใจเหมือนพาลาดินเลย ไอ้เชี่ยกำลังจะ setting แม่ง join match อีกแล้ว โอ้อิตาลีอีกแล้ว High Castle ปราสาทใหญ่ปราสาทสูง เหมือน map Overwatch เลย map นี้คุ้นๆ <laughs> แรงบันดาลใจทุกคนเขาเรียกแรงบันดาลใจ Hi-Rez นี่ก็รู้กันอยู่นะครับ ค่ายนี้ทำพาลาดิน แรงบันดาลใจไง ไม่เรียกว่าก๊อปครับหน้าด้านอย่างนั้นอ่ะก๊อปอ่ะไม่ใช่ แต่ผมว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองนะเป็นตัวเองสูง ไม่ค่อยเหมือนอะไรเลย แต่ก็มีความผสมผสานระหว่างเกมอื่นค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน ตัวนี้แหละ อยากเล่นตัวนี้เว้ย <laughs> ตัวเหมือนกันเป๊ะเหี้ย ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เนี่ยผมชอบ intro มากเลยว่ะ ความเท่นี่มันอะไรกัน นัทจีเอ็มแอสดิมา ฟูลี่แอดเดลาส เซนโลนิน Rogue company มัน intro เปิดตัวก็เท่นะทุกคน โอเค ซื้อของก่อน มี SMG กับ Assault DMR นี่มัน DMR เล่น DMR ก็ได้ทุกคน นี่แล้วกัน เอา EMP ไปด้วยอันนึง โอเค พร้อมละ มันเต้นยังไงวะ มันอยาก emotion มากเลยผมอะ วู้ฮู้ชอบว่ะ มันภาพสวย deathmatch ครับ รอดักเด็กวิ่งเด็กหลง นี่ไงมาละเด็กหลง โดนปะโดนปะเด็กหลงมาปะเด็กหลงเด็กหลงออกซ้ายครับ ไอเชี่ยมันเป็น DMR นี่หว่าก็ว่าอยู่ เอาเลย เอาดิ ตายดีกว่าฮะ มันเป็น DMR ผมว่าละ ไอเชี่ยผมต้องเปลี่ยน มันเป็นยิงแบบทีละนัดอะฮะ เนี่ยมันเป็น DMR แบบยิงทีละนัดออกทีละนัด เหมือน semi auto อะ มันไม่ใช่ auto มันเป็น semi อะ นี่ไงโอ้ยเพื่อนแจกปืน เฮ้ยมึงเอาปืนมาจากไหนเยอะแยะนี่เพื่อน ตังเหรอหรือว่าอะไร
Guess I owe you.
อ๋อได้ตังค์ เออเอาดิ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  ขาบูมผมมีตังค์มีปืนมีตังค์ให้ โดนระเบิดไปดิโดนระเบิดไปดิ ออกมาดิออกมาดิ เชี่ยต้องยืนค้ำต้องยืนค้ำ ไม่ไหวออกมาก่อนดีกว่าอ้าวเพื่อนตายเฉยก็มีตัวข้างล่าง ไปไหนละ เชี่ยผมมุมมองผมเกลียดมุมมองมากเลยวะ เอาสิเอาสิ เฮ้ย sniper เฉียดหัว
Get me up.
<laughs> ยกหัวหลบยกหัวหลบ <laughs> อุ้ยอุ้ยหัวแตกอย่าเล่นอย่าทำเป็นเล่นนะมี sniper นะเว้ย เอาดิเอาดิหัวแตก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 ไปดิหัวแตกไปดิหัวแตกไปดิ ยืนค้ำมายืนค้ำ มาเลยเคมอเคมอนั่นเหรอฮะ อุ้ยอู้ดู snipe เหมือน snipe เลยฮะแรงมากดีมาเพื่อนไม่ชุบด้วยเกิดแม่ม
Lethal out. Medic down.
เออใช้ปืนแรงๆไปเลย DMR นี่เหมือน sniper เลยนะฮะทุกคน
Utility out.
เชี่ยเพื่อนแม่งบัง ยิงไม่ได้เลือดเหลือ3
What did you expect?
โอ้โห ตรงนี้ด้วยเพื่อน เลือดเหลือน้อยมากฮะเมื่อกี้ อัพ Desert Eagle มันมี zipline มี zipline ฮะมี zipline ด้วยนะครับผมลืมบอก ไป flank ดีกว่า โอ้โหแล้วเพื่อนกูเกิดฝั่งนี้หมดละ เราจะไปหล่อยซะหน่อย โอ้โหไม่ได้เลยว่ะทุกคน ผมยอมตายก่อนดีกว่าแล้วผมซื้อปืนใหม่
This I like.
ไม่อยากได้ปืนใหม่อ่ะไม่อยากได้ดีมามันเบาไป ยิงไม่ค่อยได้
Utility out. Deploying lethal.
โอ้โหไม่ได้จริงเลยอ่ะยิงไม่ได้เลย บ้าบอมากเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเปลี่ยนยังไงวะ undo ไม่ได้แล้วด้วย ย้อนกลับไม่ได้แล้วฮะซื้อของ แย่ผมไม่น่าซื้อ DMR เลยดาตานี้ผมน่าจะเป็นตัวถ่วงของทีมแต่ทีมก็ฆ่าไป35 36ตัวนะ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ก็ช่วยยิงอยู่นี่ GM
Money, you are so slow.
ผมมาดิผมดิผมดิ
Get me up. Utility out.
ช่วยยิงอยู่ assist ไม่ได้เลยว่ะควรเปลี่ยนปืนจริงๆนะ เชย ตังค์ไม่พอ ขออภัย เพราะฉันใส่ใจไม่ได้ใส่ทอง <laughs> ไม่มีตังค์ไงฮะทองก็แปลว่ารวยไงเชี่ยแรงยิ่งหาย
Utility out.
What did you expect?
เก็บตังค์ เชี่ย Desert โคตรเบาเลยกู เก็บตังค์วิ่งเก็บตังค์กันหาทุกคน ได้แหละ AK นี่แหละเก็บปืนคนอื่นเขา
What did you
ไม่ระเบิดเยอะจังวะเฮ้ย บ้าน่ะ ผมไปดักใครวะเนี่ย ระเบิดบึ้ม หายหมดละตายไปละเพื่อนช่วยยิง
Lethal out. Deploying utility.
Nice work, team.
เรียบร้อย
Mail.
ช่วยยิงแค่นั้นแหละเราอะ
Celebrate victory with a drink, yes?
มันเต้นยังไงวะ เฮ้ยผมอยากเต้นว่ะเชี่ยผมต้องไปหาละ ได้เยอะอยู่ ก็ได้อยู่นะ ทำไมเราอ่อนอย่างวะเพื่อนแม่งก็โอ้โหโหดเกิน นิวทรีย หรอครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Rogue Company ใครอยากเล่นก็ไปโหลดมานะครับใน Steam เล่นฟรีแล้วตอนนี้ไม่ต้องซื้อนะครับเล่นได้เลยแบบ เพื่อนนะครับเพื่อนก็นั่นแหละชวนเพื่อนมาเล่นเยอะๆนะครับแบบเพื่อนๆเยอะๆผมว่าสนุกนะครับเล่นคนเดียวก็ได้น่าจะแหละจะประมาณนี้ฮะแบบไม่ได้คุยกับเพื่อน ก็ไม่เป็นไรนะครับเล่นคนเดียวก็สนุกเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่สไตล์การเล่นนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไว้ติดตามคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า